ครับพี่น้องครับ เห็นน้ำมันบุกบกไปล้องว่านแหบ้าง มั่นใจวะ ฮะ
สามบาท
สามบาท
สามบาทเลย
โอเคจะตาย เอาถุงปุ๋ยไปใส่เอาเลยเนาะ นี่ครับเดี๋ยวพ่อเลี้ยงเอาถุงปุ๋ยไปใส่เอาเลยครับ ไป ขันนนมาครับ บ้านแหนี่จอมสีกนะครับเนี่ย ครับวันหยุดฮอกมาหาอยู่หากินนะครับ โอ้เหม็นขี่สวะ ได้กินขี่วะนน ให้มาหาขี่น้ำมันนี่วะ กินของเหม็นปะครับ โอ้ยปุ่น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 ไปปุ่นปุ่น ไปพี่พี่ปุ่น มองน้ำเรื่อยๆนะ จับบอลครับจับบอล ฮะ นี่ปลาขึ้นมาเหรียญไส้ๆนี่แหละฮะว่า มันมีคนกวนซ้ำ ลองก่อนก่อน บัวใส่ชั้นนจากบาทนี่นะ ต้นมากก็มีจัดเลย เอาเลยนนท์นี่กลางเลย ไปไกลเลยเด้อ เออปลาปลาหน่อย มันบ่อยู่ดอกมันบ่อยู่ดอกมันบ่อยู่แหครับมัน อือ เออ อยากไปอีกมันตื่นตื่นนึงด้วยนะ เลิกไป ถ้าเลิกก็โยนเลยไปเออ เออ โอ้ยเจ้าของบ้านบ่ออกเนาะ เอาปลากดมาโชว์พี่น้องมึงเยกตัวเนี้ย หมู่บ้านนี่บ่อนดีขนาดเลยหมู่บ้าน ตึกตึกวะ ฮะ บ่ตึกบ่แตกเลยบ่ โอ้นั่นนั่นนนนพุ่นปลาขึ้นซื้อนั่น เฮ้ยพุ่นพุ่น เราลืมเอาแนวไปใส่วะ ตึกวะ โอ้ยรุ่นคือเถอะเนาะ มาสี่สี่เป้าให้ โอ้ยโอ้ตกหลุมปลานิน ป๊อดหลุมปลาไหม โคตรดีเลยวะ ฮะ
ปลาหน่อยยังมีจักตัว
อืม ใจเย็น มันบ่อนบุบบุบบุบ
เขาบอกที่ปลาหน่อยนะเขาปลาใหญ่อย่างเดียว
ตึกวะ
คือ
ถ้าถือมันตึกตึกเลยล่ะ ตึกวะ ฮะ
ผมตึกตึกอยู่
เก็บไพ่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะปลากด
ฮะ นั่นนั่นเห็นปะ
ปลาแงะปลาแงะ
เฮ้ย ไหนผู้แทงมันที่ป่าแย่ง แทกแล้วครับแทกแล้วครับบังแรก ฮะ เป็นไหนเสียเป่าเป็นไหนแก้วอะ <laughs> เออปื้อปากยังคือตัวใหญ่เถอะวะ หางยังเนาะหางยัง
ปลาแงะปลากด
ตัวใหญ่อืม อืมครับ อ่าหางยังหลังน้ำเด้อ มามาแล้วหนึ่งแต้มครับ หักหลังน้ำ โอ้หมก หมกเนาะ อู้ สมเราเอากระสอบมาใส่ เอา เออ มาแล้วครับหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มแรกแหกมัน ไหน ถ้าลูกพี่บอกว่ามึงนี่กับมึงนี้
ตาบอดบ่เมื่อกี้ลืมมึง
ฮะ
ตาบอดบ่เมื่อกี้ลืมมึง
เอา เอาไปซื้อนี่ ไปบังหนึ่งไกลๆเด้อ ไป ไกลๆ ถือไว้ไกลยางลงอีกว่าได้จิดูเนี่ย ฮะ เออ โดดตามมานะมัน ไกลๆเด้อ เอ้ย โอ้ มันหลอด ตึกวะ
โอ้ย
ฮะ
ใจเย็น
ตึกวะตึกวะ ฮะ ตึกวะ ฮะ ตึกวะ ระวังลูกไป เงียงเด้อ เต็มเผาเอาเนี้ย ใช่อะปลา ฮะ โอ้ อย่าถึงมือลูกพี่เด้อ <laughs> เนี่ยเขาไม่วันแหเมื่อกี้ครับ มันมืดพอดีเอาโทรศัพท์ลงไปบ่ได้พี่น้อง โอ้โห ธรรมดาที่ไหนเรานะครับ
เลี้ยงมือ
เออ ปรากฏมีงามเลยพี่น้อง นะ ยอมบ่
ยอมยอมยอม
ฮะเอออาจารย์เนาะ
ยอมยอมยอมเป็นอาจารย์เลย ยอมแล้วยอมแล้วเอ้า
<laughs>
ปลากดน้อยโอ้อันนี้ปลาแย้งน้อย
เออ นะครับเดี๋ยวจะอ้ออ้อให้พันนนกินครับ
ยอมยอมยอม
นะ
ยอม
ยอมยอมต้องเอออาจารย์เด้อ
ยอม การแหนี่ต้องยอมเลยเหรอที่ที่ตรงไหนนี่ไปมาเลย
<laughs> เออ
ยอมยอม